ปิงปิง หนึ่งสองสามมารดาแห่ง ลูกสวยไหม สวยงดงามหน้าเล็กเวอร์ มัน feel แบบมอของมาอยู่หน้าเรา
ได้แล้วเราก็เจอจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับ
ที่เราอยู่กับแม่ ทุกคนเกิดดราม่าก็ระดับแม่ฟ่านจะให้มานั่งรถตุกๆก็ยังไงถูกไหมเนี่ยทีมงานเขากำลัง
สวัสดีครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ซึ่งเราเพิ่งได้รับข่าวประกาศมานะครับ จากเพจ Amazing Thailand นะครับ เมื่อ สามสี่ ชั่วโมงที่แล้วว่าคุณฟ่านปิงปิงจะมาไทยในงานสงกรานต์ในวันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงในอีก ห้า นาทีนี้นะครับ เราก็เลยปรึกษานะครับ ผู้ที่จะสามารถ support เราได้ต่างๆ เราไม่น่าจะนอนนะครับ เพราะเราตื่นเต้นมากจริงๆ เพราะว่าหน้าจอคอมเรายังตั้งเป็นรูปคุณฟ่านปิงปิงอยู่เลย นี่ <gasps> เบื้องต้นได้ส่งลางานไปที่หัวหน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ป้าย ที่เปิดประตู หมอมาให้เห็นหน้าจอ
ผู้ร่วมชะตา
ฟ่านปิงปิงรอเราอยู่
ผู้ร่วมชะตา
ไปหาฟ่านปิงปิงกัน ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป คนมันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ร้อนมาก
สุดๆ แล้วแม่ฟ่านจะอยู่ได้ไหมเนี่ย Walk Fashion Baby Walk ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่วัดอะไรนะพี่ วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ถูกหรือเปล่าไม่รู้
โพที่มีพระนอนใช่ปะ
เราก็อยู่กันแป๊บเดียวแล้วเราก็จะกลับนะครับ อ๋อ ตอนพระราชพิธีเขาก็นั่งกันตรงนี้ใช่ไหมที่พวกแม่แม่ป้าป้า
ใช่ครับผมอันนี้คือ ขอบเขตพระราชวัง
มาดูแม่ป้า
โอ้นี่หรือบางกอกคิดกับบ้านนอก
แต่อ่างกะปิอยู่ตรงไหน
เราก็ถึงแล้วนะครับ อันด้านหลังของเราจะเป็นศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ
South Africa อยู่ South Africa แม่ป้ามาตรงไหนล่ะ โอ้ร้อนมาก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 ชื่องานอะไรก็ไม่รู้ แต่เรามาดูฟ่านปิงปิงไง แล้วแม่จะร้อนไหม เราสงสารแม่ เอาไปทิ้งให้เขาก่อนเพราะเราเก็บขยะได้ เป็นคนดี ฟ่านปิงปิง
เราอยู่กันที่งานอะไรครับ
ไม่รู้ชื่องานเหมือนกัน
มหาสงกรานต์ไง
แล้วฟ่านปิงปิงจะมาทางไหน
เจอยังอ่ะฟาดปิงปิง
ทำไมเราอยู่ที่นี่เราตัวดำจ้ะ เรามารอดูแม่ฟ่าน แม่ฟ่านไม่รู้จะผ่านมาทางนี้หรือเปล่า เพราะว่าทีมงานที่นี่เขายังไม่รู้เลยว่าแม่ฟ่านมาหรือเราโดนแกง
เป็นฟ่านปิงปิงแต่เป็นก๊อปก๊อปที่โชว์
<laughs> โกรธมาก ขอบคุณครับ หนึ่งสองสาม ติดตามอยู่ ไปเอาวงกันเดี๋ยวดูไปดูฟ่านปิงปิงก่อนเดี๋ยวตาม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวมา
มารดาแห่ง อาร์ เอ็ม ของเรา
คือพี่ทีมงานจากของ
เฮ้ยนางสาวไทยเมื่อกี้
ใช่ไหม
รายงานข่าวตรงจากกรุงเทพมหานครสู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้เรา แม่ฟ้านกำลังมาแม่ฟ้านยืนบนตุกๆนะครับจากที่เราสืบมา สวยงดงามหน้าเล็กเวอร์
ไงครับผมเจอแอนโทเนีย
ตกใจเพราะหน้ามีแค่นี้เอเดส ขนลุก มัน feel แบบมอขอมาอยู่หน้าเรา เดิน เป่าเกี้ยวสาวเป็นภาษาแก
ทำหน้าดีๆมุมนี้สวยจริงๆได้แล้วเราก็เจอจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับ
ให้ลูกกลับบ้านปลอดภัยเด้อ ถ้าใครไม่รู้ ฟ่านปิงปิง เหมือนเรามาเจอเทพเจ้า
ยืนยืนยืน
นี่เราอยู่กับแม่ แม่ร้อนไหมอ่ะ ป้าใครเป็นนางนำขบวน ใครเป็นนางนำขบวน มีเอเรฟานปิงปิงเดส ตรงนี้สว่างแล้วนะครับซึ่งนี่คือแม่ป้า ทุกคนเกิดดราม่าก็ระดับแม่ฟ้านจะให้มานั่งรถตุกๆก็ยังไงถูกไหมเนี่ยทีมงานเขากำลัง รายงานสดจากกรุงเทพนะครับซึ่งว่า ให้แม่ฟ้านมานั่งอยู่ได้ไงทีมผู้จัดการคือไม่ปลื้มอย่างมากแต่เรามารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แม่แบบปลื้ม ซึ่งก็คือว่าไม่ยอมเปลี่ยนรถให้แม่นะครับ แล้วก็ ต้องโดนประท้วงอย่างหนักเหมือนลากแม่มาแกง เฮ้ยดูรูปนี้ดิ
ถือกล้อง
นี่คือบรรยากาศนะครับงาน อินกทม ตัวเล็กไหม อันนี้เป็นทีมงานแม่นะครับ มาเดินไปเฝ้าตั้งแต่หน้าประตูแล้วนะครับ เหมือนหุ่นเลยเนาะสวยมากครับแบบ ประทับใจนะครับเรานำขบวนแม่อยู่
มาเช้ากับ
กลับเลย
ดึกครับผมใช่ แต่ก็ระดับซูเปอร์สตาร์ระดับ
โหเราเห็นแค่ใกล้ขนาดนี้เราก็ดีใจแล้วใช่ไหม
คุณแม่ฟ่านปิงปิง ใช่
คีบลุกที่จะไม่ให้หลุดอ่ะ
พูดแบบ
เขาจะได้อาปากกว้างหมดแล้ว
พูดเบาๆ
<laughs> พอมาได้ feel แบบ
feel แบบฮองเฮาอ่ะยังไงก็คือฮองเฮาเนาะ
ใช่
ถูกไหม
โหแล้วตอนพี่เห็นรูปตอนที่ วอล์กจากพิษณุโลกครับ สวัสดีครับแม่เราจะโดนชนแล้ว ไม่โดน ก็ไม่ได้ว่านะทุกคนแต่แบบ เออแต่มันก็ใกล้ชิดดีถูกปะ รถ นางนพมาศในมอยังใหญ่กว่านี้อีก
จริง
<laughs> แต่ก็
นี่คือเก็บผมแล้วนะร้อน
ถูกต้องฉันเมื่อกี้ฉันเห็นเออฉันเก็บผมแล้ว
เก็บผมแล้วร้อนดูสภาพเหมือนคนเพิ่งอาบน้ำ
เราเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ มาร่วมประวัติศาสตร์กับแม่ นัดนะครับข้างหลังก็เป็นแม่ฟาดเหมือนเดิมเรานำขบวนเดินนำขบวนจริงๆ <laughs> หลบเขาหน่อยเขามาแล้วพี่ไปแล้วนะแม่เราจะกลับแล้วแต่แม่ตัวภารกิจเรามาหาแม่โดยเฉพาะนะครับ มาถวายพระพรส่งกำลังใจ
ใช่ครับผม
โชคดีนะแม่ร้อนมากฟาดจริงๆเนาะบ๊ายบาย
ครับ
ของเรา แหม่ แรงไม่ตกเลย แรงไม่ตกเลยครับ ข้างบนเนี่ยแรงไม่ตกเลยนะ ข้างล่างแรงตกนะ
อ่า
สงสารแม่ฟ้านมากนะครับบอกตามตรงว่าแบบอันดับหนึ่งของจีนเนาะอันดับหนึ่งของเอเชียแล้วแบบที่เห็นรถปะ
ให้รู้ตุกตุก
แต่เราก็ ใกล้ชิดก็ดี
นี่ก็เป็นมูดก่อนกลับนะครับตลกตลก น่ารักน่ารัก
มาก เราวิเชียรมาก ไม่เป็นไรนะครับถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาอีก สองพันเองใช่ไหมค่าเดินทางประมาณ
ถ่ายอยู่
ปวดขาเลยอ่ะ ขี่เร็วมาก นั่งเลยอยู่มอสิซองร้องไห้ตาแดงรอแฟนจนเตอน้ำและตะล้นใส่เกิบอยู่เป็นชั่วโมงแฟนจนนั่งเปื่อย รถแล้วก็ออกไปเรื่อยโอ้ยเป็นทริปวันเดียวกลับนะครับ เดี๋ยวรอรถตอนยี่สิบสามห้าสิบตอนนี้ขอกินก่อน จริงๆก็กินมาหน่อยนึงนะครับ แต่หิวมาก ตอนนี้หิวมากๆมากๆขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ปริง ถ้าไม่มีท่านเราก็คงไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ทุกวัน เราคงจะไม่ได้เห็นนางฟ้านะครับ ถึงห้องแล้วนะครับ ฝันดีครับทุกคน